ก็ดูตามกำลังถ้าไหวก็เอาไม่ไหวก็ไม่เป็นไรหรอก
อุ้มไม่ได้ขี่หลังง่ายกว่า
โอเค เราจะนับ1 ถึง 5อ่ะ
เด่วผมอุ้มเค้าก็ได้ครับ
ชัตเตอร์กันนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรท่าทางสงสารต้องทำงานอีกหลายวัน
ขอให้อุ้มตะกอขึ้นมาเลยค่ะพร้อมไหมคะ พร้อมไหมพร้อมไหม ฮะก็แม่กับพ่อก็ต้องดูแลลูก
เชียร์พี่จะบอกให้ ข้างหลังไม่ต้องเป็นห่วงลูกทีมหรอกเพราะรอดูช็อตนี้อยู่ แค่นี้เดี๋ยวพออุ้มปุ๊บเขาฟินเลย
เอานับหนึ่ง นับสอง นับ ยังไม่ครบถ้าเจองูกับผู้ชายอ่ะ ให้ตีผู้ชายก่อน แต่ว่าถ้าเดี๋ยวนี้
คัด เมื่อกี้ที่เหมือนกับหายใจแผ่วๆมีความเขินลึกๆมันดูดีดิมันดูดีพี่ชอบ
อ๋อ